โอเคอ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะแบบเป็นแฟนแบบหนัง
ค่ะ
ใช่เราสองคนก็ถือว่าเป็นแฟนมาเวลพูดได้เต็มปากนะของเล่นเต็มบ้านเลย
ใช่พูดได้เต็มปากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีหนัง Marvel มาปุ๊บก็คือต้องจองเลยทันที
แล้วเราตื่นเต้นมากเนาะ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งคือรู้สึกว่าชอบมันมันมีกิมมิคในการที่จะแบบเด็กๆทุกเรื่องเนาะแล้วก็มีความตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยคือก็คือเป็นเอ่อ
เออ อืม เออ
Marvel นะคะก็คือมีความพิเศษก็คือมี Captain Marvel แล้วก็
ใช่
มีแพ็ค
พักซอจุนครับผมก็คือเป็นชาวเอ่อเซียนเกาหลี
เกาหลี
ใช่
นะครับผมก็ดีใจที่เอ่อเขาได้ไปรับบทบาทในมาเวลเนาะซึ่งก็มีน้อยน้อยคนมากๆนะครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่
จริงๆถ้าอยากให้เลือกเป็นในมาเวลอยากเป็นใคร
Marvel นะคะ ก็อยากเป็น Captain Marvel นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาก
กับท่าน
powerful มากๆ แล้วก็แบบ เหนือมนุษย์อ่ะ
ถามเลย
ใช่
เหมือนนะเหมือนเลยอะ
ใคร
เหมือนเหมือนมาก
เขาเหรอ
ใช่
จริงไหมมันฝรั่งขนาดนั้นเหรอ
ไม่ความโหดอ่ะ
โอ้เอ้า อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
ชมหรือ อันนี้ inner มาแล้วนะ
ไม่ความแข็งแกร่งความแบบ inner พลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อ่า
ตอบได้ดี
เอาจริงจริงจริง ชมชม ครับ
อ่าพี่หมากอยากเป็นอะไร
เป็นซอตูนแล้วล่ะ
ซอจุนเหรอ ได้ครับ <laughs> ได้วันนี้เราก็แต่งตัวเข้าธีมของเขามาใช่เราก็ชอบทุกตัวแหละ
แล้วเขาก็ คือโลกของเขาเนี่ยก็คือมีความแบบ แบบ happy เนาะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวที่ happy มาก
เออมีความ happy ใช่เขาก็เกริ่นเกิดมาเพราะว่าเป็นดาว happy เวลาออกมาก็อาจจะมีเต้นรำร้องเพลงอะไรกันเพราะฉะนั้นเราก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าในหนังจะเป็นยังไง เออรอติดตามชมครับ
เอ๊ะ ฮาโลวีนนิดนึงค่ะจัดเต็มทั้งคู่เลย
เอาแฟชั่นของคิมก่อน
เออเซ็กซี่
ตอนแรกคิดว่าฉันคิดว่าแค่ถ่ายแบบแต่ว่าโอ้มันเคลื่อนไหวได้ด้วย
อ่ะจริงๆนะคิมอะไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบจริงจังเลย ไม่ได้จัดจะจัดเต็มเลยอะค่ะ
อืม
เออ
จริงๆจริงๆก็คือมีค่ะคือวันนั้นอะเป็นวันที่เราจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆเราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคงั้นถ้างั้นก็แต่งตัวแบบฮาโลวีนเลยละกันตอนแรกจริงๆแต่งหน้า
อืม
เหนื่อย
เหนื่อยทำบ้าน
เหนื่อยเหนื่อย
ทำบ้านแต่งบ้าน
ทำบ้านแต่ปรากฏว่าอ่ะพอมีพี่กับพี่แจ๊คก็จะจะน้อยได้ที่ไหนล่ะเขา
อ่า
อ่า
ก็จัดเต็มใส่วิกชุดแบบมีไฟติดตะกล้องอะไรมาเต็มบ้านเลย
แต่สนุกนะกลายเป็นว่าชอบแล้ว
แต่
กลายเป็นว่าชอบนะผมว่าปีหน้านี่น่าจะต้องแรงกว่าเดิมแล้ว
ใครเป็นคนคิดธีมถามก่อนคิด
ปกติ
นะ
ธีมว่าแบบคู่กัน
อ่ะจริงๆนะคะใครเป็นคนคิดธีมรู้นะคะ
ใช่ครับ
ยาย่า
อ่ะ
จริงๆ
แต่คู่เขาไม่ตรงธีม
ไม่ตรงปกด้วยก็คือคู่กันไงเหมือนมากันสองคน
คู่เขาไม่ตรงธีม
อะไรอะอะไรสับเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนไม่บอกเลยว่าเพื่อนจะแต่งเป็นอะไร
มาก็ช้า
เออ
มาแล้วก็คลานเข้ามาในบ้านอะ ไอ้เนี่ย
เออ
ในส่วนของชุดคิมนี่คือ เรามันมีภาพในหัวเลยหรือว่า มันเวลาเร่งด่วนเลยได้แค่นั้นหรือว่ายังไง
คือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากแต่งผีปีนี้เราอยากแต่งอะไรที่มันสวยด้วยแต่ว่าก็อยากจะเปลี่ยน character อะไรอย่างเงี้ยก็ถามย่าว่าแต่งอะไรดีอะแต่งอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยย่าก็แบบเห็นแบบอ่านเรื่อง Goddess อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะก็บอกว่าแอฟโรไดท์อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยก็เลยไปดูดูดู แอฟโรไดท์กับแอริสพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จับมาแต่งด้วยเลย
ซึ่งวันนั้นนะผมกำลังทำสวนอยู่บ้านครับ กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะฮะแล้วก็โดนลากเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็นั่นแหละกลับโขงไป แป๊บเดียว
แต่ก็ชอบนะตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จสักพักหนึ่งเรียกตากล้องไปถ่ายเดี่ยว
เออ
ไล่ทีมออกจากเฟรม แบบ
ก็สนุกดีปีหน้าใหม่ปีหน้าใหม่
ไม่อยากถ่ายเดี่ยวอยากถ่ายเดี่ยว
ปีหน้าใหม่
เอามาความเห็นชุดเออยังไงบ้าง
พี่มาเห็นชุดไม่เห็นชุดเขาว่ายังไงบ้างเราเข้าไปคอมเมนต์เราค่อนข้างตกใจ
โอ้ โอ้
โป๊มะ
โอ้
หรือว่ามันอ๋อมันไม่ใช่ในการแต่งรูปคือมัน
โอ้
ของจริงเลย
ผมก็จริงๆมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก
เออ
แต่ไม่ได้ลง
ผมไม่ลงใช่โดนบล็อกไว้ก่อนใช่ใช่ใช่ไม่ได้
ใช่
ก็หัวเนี่ยเออก็เราเป็นอะไรเราเป็น ภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใคร
อันอันนี้อันนี้เราขอสกรีนก่อนหรือว่าเขาให้ให้สกรีนเองคะ
ยังไงฮะ
รูปอะรูปอะรูปที่เขาลงอะ
เขาเขาส่งให้ดู
ส่งให้ดูก่อน
ก่อน แต่ลงก่อนเลยไม่ถามเราลงลงก่อนเลย
อ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วเข้าไปเมนเรารู้สึกยังไงบ้างว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
สวยนะ สวยครับก็ทำได้ดี ทำได้ดี
แล้วถ้าทำบ่อยอ่ะทำอีกอ่ะ
ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
ถ้าสวยแล้วทำได้ดีแล้วทำอีกอ่ะ
ได้ได้ก็เราสกรีนแล้วครับเราที่เห็นทั้งที่เห็นทุกรูปนั่นก็คือเราสกรีนผ่านเรามาหมดแล้ว
ใช
ใช่
แต่คิมก็เป็นคนเชื่อของง่ายก็ได้ค่ะถ้าพี่หมากอนุญาตหนูทำได้ค่ะ
่ ก็แต่งงานแล้ว
เราห่วงไหมกับการที่มันแบบพอแต่งงานแล้วคือเขาแบบเต็มที่
ผมว่ามันอยู่ในขอบเขตแล้วก็มันไม่ได้ไป เขาเรียกว่าไม่ได้ไปทำความลำบากให้ใครอ่ะแล้วก็
แล้วเราก็แต่งเป็น character เนาะ
ใช่มันไม่ได้เป็นสื่อไปในทางอื่นเลยอ่ะผมว่ามันก็เป็นคำว่าแฟนซีมากกว่าเป็นแฟชั่นมากกว่ามันเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในกรอบหน้าที่การทำงานของเราเพราะฉะนั้นเราก็ตามนั้นเนาะมันก็
อ่าแล้วถ้าในมุมในมุมคุณสามีถ้าคุณภรรยา
ครับ
อย่างนี้ชุดอย่างนี้คุณสามีคิดยังไงในมุมนี้
ก็มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไง
ใส่ไปเดินเล่นเลยป่ะ
กล้ามันละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ก็เอาให้มันเหมาะสมถูกกาลเทศะครับผมเออ
อ่า เออไม่ใส่หรอก
ในมุมในในมุมภรรยาล่ะคะถ้าเกิดพี่หมากบอกว่าซิกแพคบ้างอย่างนี้ได้ไหมคะ
เราจะห่วงเหมือนย่าเขาหรือเปล่าย่าเขาห่วงนะ
โอ้โห หรอนั่นห่วงแล้วเหรอ
ย่าเขาบอกว่าไม่ควรจะบ่อยๆมันรู้สึกว่าอืม
หรอเฮ้ยของเขามีดีเขาก็ต้องโชว์เลยนะ
ของเราก็ไม่น้อยหน้าเขา
อืม
เขาก็โชว์มาตลอดอ่ะ เออ ก็เขาก็จะแบบแอบโชว์ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วเมื่อไหร่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถอดเสื้อโชว์
เอาเรา
ไม่ได้ห่วงนะถึงว่าแต่งกัน แต่มากกว่านั้นไม่ได้แล้ว
ครับกัน
อ่า
ครับ ครับ
เอาวันอาทิตย์
จะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยฮาโลวีนเนี่ย
วันอาทิตย์ว่าไงจะถึงแล้ว อุ้ยกี่วัน
วันอาทิตย์ใช
วันนี้ดูใครเครียดมากแสดงว่าทุกอย่างมันแบบว่า
่
นอนร้องแต่วันนี้ได้เลยไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว
เราไม่ได้เที่ยวตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
อันนี้คิมเดี๋ยวคิมต้องย้อนกลับไปดูคลิปนี้เลยค่ะลูก
หน้าไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ไงคิมต้องย้อนกลับไปดูก่อน
หน้านี่
ไม่ใช่งานงานที่โคเมื่อวานเครียดจริงค่ะแต่งานเนี้ยไม่
งาน
อ่า
เครียด
ใช่งานนี้คือเราเราพูดเลยว่าเรามี คนที่ทำเป็นมาช่วยเราเยอะมาก
ใช
คนที่เราไว้ใจมาช่วยเยอะมากผู้ใหญ่ที่เราเคารพเขาก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบทำให้เราสบายใจ
่ ใช่แล้ว
ได้มากๆเลยครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็คือเวลาเขามีประชุมกันนะคะเขาก็ประชุมกันเองเลยว่าสาวนอนอยู่บ้าน
ก็คือบ่าวสาวเดินแจกการ์ด
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำเท่าที่แบบเท่าที่ทำได้แล้วมีเวลาค่ะปกติก็ทำงานเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วเราก็เพิ่งย้ายบ้านด้วยค่ะมันก็เลยแบบยุ่ง
ครับ
หรือว่าไม่ตื่นเต้นเลย
ๆยัง
ผมว่าผมว่าเราเตรียมตัวมาดีอ่าเอ่อพอเตรียมตัวว่าแบบจะเจอคนที่รู้จักแล้วก็เตรียมตัวว่าจะมาสนุกกันแค่นั้นแหละเท่านั้นแหละมันมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ
เก่งเก่งไม่ได้นอนเนาะ
เตรียมไม่ได้นอน
เพราะว่าน่าจะปาร์ตี้
นี่ก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะไปสุดที่ตรงไหน
เหมือนงานนี้เราอยากจะ celebrate จริงๆทุกคนที่เรารัก
อืม ใช่ใช่
จริงๆเลยค่ะ
เยอะเออด้วยความที่เรามีคนรักเยอะกลัวไหมว่าขาเราจะแข็งยืนตรงนี้ให้เรา
เพราะว่าต้องเดินรับงานหรือเปล่า
เราน่าจะแข็ง
เป็นปีอะไร เป็นปีอะไร
สรุปธีมอะไรคะวันนั้นที่มัน
อ๋อ
อ๋อ
Close to nature
ซึ่ง
ซึ่งแปลว่า
แปลว่า
ทุกคนถามว่า
อะไร
ไม่ได้ค่ะทุกคนแค่อะไรก็ได้ที่มันแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ
ใช่อะไรก็ได้เลยอ่ะ
จะมาเป็นนกพิงก็ได้
ทำไมทำไมทำไม
จะมาเป็นต้นไม้ก้อนหินอะไรได้ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นทีมนี้
แม่น้ำ
สีเขียวเทาเขียว
คะ ทำไม
ทำทำไมถึงมาธีมนี้
น้ำตาเลยได้หมด
คือจริงๆที่จริงๆเราไม่ได้อยากจะใส่สี
ใช่
ก็เลยแบบอ่ะ
ก็เลยได้คำนี้มา ครับ
อ่ะแล้วชุดบ่าวสาวจะเป็นแบบไง เออออกแคมป์เลยมั้ยหรือว่ายังไง
ไอ้มันก็ต้องมีความสวยงาม เออใช่ใช่ก็ มีหลายชุดมีหลายชุด
วันนี้ชินกับคำว่าสามีภรรยาอย่าง
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียกดีเหมือนเดิมหรือว่า
ยังเหมือนเดิมนะ
แต่แต่แบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นดูแลในส่วนไหนของบ้าน
ตอนนี้จ้างคน
<laughs> ทำไมอ่ะ
จ้าง
เหนื่อย ไม่ไหว ตอนแรกนึกว่าจะทำเองได้แต่ตอนนี้ไม่ไม่ได้แล้ว
เออ คิดผิดไหมกับการที่มันมีเนื้อที่เยอะขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่าเราตื่นมาทำสวนเบาๆเก็บกัญชาอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นในภาพอ่ะ
กวาด แบบสวนพื้นที่แบบโกดังเลยอ่ะ
เออ
มันก็เลยจ้างแม่บ้านจ้างคน
ก็ให้คนมาช่วยทำความสะอาดเพราะว่า
ยังจ้า
ไม่นี่ไม่ว่างแล้วก็ใบไม้อะไรร่วงเต็มสระเลย
อ่าใครแล้วใครช้อนเก็บอ่ะ อ่า
ใช่
แล้วเราสองคนหน้าที่ในบ้านคือ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
ใช่
หมายัง
ใช่
ครับผม
เออครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกลูกยังแบบไม่ชิน
แต่ว่างานบ้านทุกอย่างก็จ้างแม่บ้านหมดเลยอาหารการกิน
ไม่เราก็ช่วยเขาเราก็ช่วยเขาเราก็ทำอยู่
แล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ช่วยไม่ได้ด้วยนะคะ
ทำไมงั้นคุณคิมด้วยความเป็นแม่บ้านเราทำอะไรให้คุณสามีเรา
เออ
เออคิดตอนตรงนี้
หุงข้าวให้กิน
เอามาคิดว่ามื้อไหนอะไรนะ
มือไหนนะ
ข้าว
เหรอ
อาหารคลีนคลีน
อืม
แค่นั้นแหละ
มีโควต้าแค่นั้นเข้าไมโครเวฟ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาจริงๆเราแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยอ่ะ
รู้สึกก็พูดเอง
ก็เดี๋ยวรอว่างๆเนาะแบบว่าเวลามันลงตัว
รอหลังงานแล้วก็เดี๋ยวจะจะได้เต็มรูปแบบ
แม่บ้านเต็มมือ
คุณหมากคาดหวังไหมคะ คาดหวังไหมคะ
คาดหวังอะไรจากภรรยาคนนี้บ้างว่า
โอ้ยไม่ครับเขา ไม่ครับ
ไม่
ไม่ให้กำลังใจเลยเหรอ
ผมแค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้น แค่นั้นแหละ
ว่าที่ดี
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ